แขนงกัน เพลงต่อไปนี้นะคะ เป็นเพลงของโบเองค่ะ ซึ่งโบเชื่อว่าทุกๆคนก็ได้บอกรักคุณพ่อไปในเมื่อวันพ่อที่ผ่านมานะคะ แต่โบว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันพ่อที่จะต้องบอกรักคุณพ่อ เราทำได้ทุกวัน ฉะนั้นเหมือนเพลงที่โบกำลังจะร้องต่อไปนี้นะคะ ด้วยความรักค่ะ
ฉันเคยทำให้เธอเสียใจ ฉันเคยทำให้เธอร้องไห้ และเคยทำสิ่งที่ไม่ดีมากมาย เคยทะเลาะและเคยเถียงเธอ ไม่เชื่อฟังคำสอนของเธอ ทำให้เธอผิดหวัง เพราะฉันมามากมาย ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร จึงอยากขอ มอบเพลงนี้เพื่อแทนความเสียใจ บอกด้วยความรักด้วยความซาบซึ้งให้ส่งไปให้ถึงหัวใจของเธอ ที่แสนยิ่งใหญ่ ให้กับความรักที่เคยหมดจากหัวใจ และต่อจากวันนี้ต่อจากนาทีนี้ ด้วยลมหายใจที่มีฉันขอสัญญา จะพยายามทำชีวิตให้ดีที่สุด เพื่อเธอ ฉันเคยทำให้เธอร้อนใจ ฉันเคยทำเรื่องราววุ่นวาย และเคยทำสิ่งที่ไม่ดีมากมาย ฉันนั้นรู้ว่าฉันทำผิดไป จึงอยากขอ มอบเพลงนี้เพื่อแทนความเสียใจ บอกด้วยความรัก ด้วยความซาบซึ้งให้ส่งไปถึงหัวใจของเธอที่แสนยิ่งใหญ่ ให้กับความรักที่เคยหมดจากหัวใจ และต่อจากวันนี้ต่อจากนาทีนี้ ด้วยลมหายใจที่มีฉันขอสัญญา จะพยายามทำชีวิตให้ดีที่สุด ไม่ได้แค่เพียงแต่คำเพื่อมาพูดปลอบใจ แต่ฉันนั้นจะทำด้วยความตั้งใจนับต่อจากนี้ ตลอดไป ให้เธอด้วยความรัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่โบกับน้องปั๊มนะคะที่มา แต่ว่ามีอีกหนึ่งหนุ่มจากครอบครัว AF ที่จะมามอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะคะ พบกับน้องตี AF4 ได้เลยค่ะ
เหลืออีกสามนะครับคำถามอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเจาะลึกเรื่องเทคโนมากเกินไปนะครับถ้าใครไม่ได้เข้าไปดูตรงบูธเทคโนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ใช่ครับฝั่งนู้นครับ เทคโนโลยีการทดสอบ